สวัสดีครับผมกระรอกแดง วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Planet Coaster ตอนแรกทำอะไรอ่ะ อ๋อ สร้างอวตารของคุณ โอเค ผมได้อวตารที่พอใจแล้ว เป็นคนอายุเยอะใส่เสื้อเป็นกันเอง จะได้มีภูมิฐานพร้อมใส่หมวกที่สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย วางอวตารของคุณ ผมอยากให้สวนสนุกของผมอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง เพื่อไม่ให้ไปแย่งธุรกิจกับสวนสนุกของคนอื่น ตรงนี้แล้วกันกำลังดี วางเลย เอาล่ะสิ่งแวดล้อมสำหรับสวนสนุกของผมจะต้องกำหนดเองเท่านั้น ไม่งั้นจะเหมือนกับคนอื่น และจะไม่มีใครมาที่สวนสนุกของผม ผมตั้งชื่อว่าสวนลับพิกัดใต้คอมเมนต์ โอเค ไปกันเลย
A few moments later.
อู้มาถึงแล้ว สวยเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนทางซ้ายนี่คืออะไร เลือกคลิกเมาส์ซ้าย ว้าว สามารถคลิกกดได้ด้วย เปลี่ยนชื่อให้คนนี้แล้วกัน ไหนขอลองหน่อย <laughs> แล้วก็ชื่อนี้ตลอดไปเลย อยากรู้ว่าเขาจะเดินไปไหนอะ ไหนขอลองตามไปหน่อย อ้าวติด นี่เอฟเฟกต์อะไรอะว้าว เอฟเฟกต์ไฟ ไม่ร้อนกันเลยเหรอ ร้อนให้หน่อย ร้อนเถอะ โอเค สิ่งที่ผมเห็นเลยทำให้ผมสงสัยว่า นักท่องเที่ยวจะสามารถทนความร้อนได้แค่ไหน เรามาสร้างประตูไฟกัน ประตูไฟที่ผมต้องการ วางประมาณนี้ แล้วก็เสร็จ เหมือนนักท่องเที่ยวจะยังปกติดี งั้นลองใส่เลเซอร์เพิ่มกันอีกชั้นหนึ่ง เอาไว้ประมาณนี้ มา ได้ละ แค่นั้นผมว่าน้อยไป เพิ่มความเสี่ยงให้นักท่องเที่ยวกันอีกด้วยการวางรถไฟความเร็วสูงไว้เหนือศีรษะ แล้วผมทำการเปิดการทดลอง ผมว่าแบบนี้นักท่องเที่ยวมีการบาดเจ็บสาหัสแน่ แค่นั้นมันน้อยไปผมเลยทำการเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน ถ้าหากคุณคิดว่าคุณรอดจากทางเข้ามาได้แล้ว คุณคิดผิด ถึงแม้ว่าจะรอดจากอันแรกไปได้แล้ว ก็ยังมีอันที่สอง <laughs> ทั้งหมดนี้ทำให้ผมเกิดไอเดียในการสร้างสวนสนุกลึกลับแห่งแรกที่ทำให้ผู้กล้ามาเผชิญกับด่านสุดอันตรายต่างๆ อาทิเช่น รถไฟพินมนุษย์ที่จะต้องเดินขึ้นและหลบรถไฟไปพร้อมๆกัน ระเบิดไร้สิ้นสุดก็แค่เดินผ่านรถไฟที่ถี่ขึ้น หลุมโชคชะตา ใครตกมีกลับบ้านเกิด ทั้งหมดนี้เพื่อบ้านมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาท พร้อมหอไอเฟล มาดูกันว่าใครจะชนะเราได้บ้านหลังนี้ไป และตอนนี้คนได้แห่มาชิงรางวัลอย่างมากมาย ผมไม่ได้ปิดกั้นอายุและเวลาในการมาชิงรางวัล เหมือนจะมีคนส่วนน้อยมากที่สามารถผ่านจากทางเข้าเข้ามาได้ จนถึงด่านรถไฟพินมนุษย์ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีคนเข้ามาได้เลย ดูอย่างครอบครัวนี้สิครับ แค่มีกันและกันก็สามารถไปได้ไกล แม้ว่าอุปสรรคข้างหน้าจะเป็นรถไฟที่พุ่งมาด้วยความเร็วสูงก็ตาม ผมเชื่อว่าครอบครัวนี้ต้องได้บ้านแน่นอน ขอถอนคำพูด เพราะหลังจากนี้ครอบครัวนี้ก็ไม่ลุกขึ้นมาอีกเลย ผมว่ามันไม่สนุกเพราะว่ามีคนสามารถเข้ามาได้น้อยมาก และอีกอย่างหนึ่งผมขี้เกียจรอนานขนาดนั้น ดูสิแค่ทางเข้ายังยากเลย แถมคนก็พากันโวยวายรวมตัวกันประท้วงให้ง่ายลงอีกด้วย ซึ่งผมก็เป็นคนใจดีแล้วก็ขี้เกียจรอ ผมเลยทำการลบรถไฟอุกกาบาตที่อยู่เหนือหัวคนออก เมื่อลบได้ไม่นานก็ทำให้ผู้ท้าชิงเป็นระเบียบมากขึ้นเยอะเลย แต่ผมก็จะไม่ลบรถไฟอันที่สองออกแน่นอน เพราะอันนี้มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่ต้องระวังตัวเองเฉยๆ กลับมาดูกันที่ในด่านรถไฟพินมนุษย์จะเห็นได้ว่ามีผู้ท้าชิงหลายคนสามารถเข้าถึงได้แล้ว ผมหวังว่าจะมีสักคนหนึ่งในกลุ่มนี้ได้รางวัลไปแม้ว่ามันจะยากเย็นมากๆก็ตามแต่ผมเชื่อว่ามันคุ้มแน่สำหรับการที่เขาได้ผ่านทางมาเรามารออย่างใจเย็นกันดีกว่าว่าใครจะสามารถขึ้นชั้นสองได้ในด่านแรก ผมไม่ทิ้งเวลาไว้นานมากก็ไม่มีใครขึ้นถึงชั้นสองได้เลยแม้แต่คนเดียวเหลือจะเชื่อผมประเมินพลังพวกเขาสูงเกินไปอ่าลดระดับความยากลงก็ได้โดยการลบรถไฟอันแรกในด่านหนึ่งออก ผมดูจากทรงภาพรวมแล้วชั้นสองก็ไม่น่าจะมีใครผ่านออกไปได้ดูอย่างคนนี้สิครับเขาไม่เอาอะไรแล้ว นอนเฉยๆไปต่อก็ไม่ได้กลับก็ไม่ได้ เกือบมีคนสามารถผ่านได้แต่ก็ไม่ต้องลุ้นโอเคถึงเวลาอันสมควรแล้วลบด่านแรกทิ้งไปเลยดีกว่าซึ่งไม่ต้องสงสารคนที่เล่นด่านแรกแล้วไม่ได้เล่นด่านที่สองนะครับเพราะว่าทางเราสามารถกลับมาเล่นเท่าไหร่ก็ได้ถ้ายังไม่มีใครได้บ้านหนึ่งร้อยล้านบาทไปแถมคนที่เคยได้เล่นด่านแรกไปแล้วโชคดีซะอีกได้พบประสบการณ์ที่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะได้พบเจอมาดูสองคนนี้กันเป็นคู่แรกที่ได้ไปด่านที่สองระเบิดไร้สิ้นสุดมาดูกันว่าคู่นี้จะรอดออกจากด่านที่สองไหม อ้าวคู่นี้ยังไปไม่ถึงครึ่งทางของด่านนี้เลย ขอยอมแพ้ซะแล้ว ผมรอเวลาไว้สักพักนึงก็สังเกตดูแล้วว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปในด่านเลยสักคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีที่กระบังให้แล้วก็ตาม ไม่มีใครถึงครึ่งทางเลยถึงแม้ผมจะเร่งเวลาให้เร็วขึ้นถึงแม้ว่าจะมีผู้กล้าหลายคนที่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วว่าต้องเจอกับอะไรเขาก็ยังกล้าเดินไปแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่สามารถก้าวข้ามผ่านด่านรถไฟไร้สิ้นสุดไปได้เลยผมประเมินพวกเขาสูงไปอีกแล้วดูเหล่าผู้ท้าชิงพวกนี้สิครับมีตั้งหลายคนที่ชูมือขอยอมแพ้แต่ผมไม่ให้กลับบ้านผมใจดีลบด่านทิ้งเลย ทำให้คนที่มาท้าชิงมีใจเข้าแถวกันพร้อมใจกันไปเผชิญหน้ากับด่านสุดท้ายอย่างเป็นระเบียบ หลุมโชคชะตา ถ้าใครที่สามารถผ่านไปได้เป็นคนแรกก็รับบ้านหนึ่งร้อยล้านพร้อมวิวหอไอเฟลได้เลยและผมยังสร้างทางสุดพิเศษเพื่อให้ผู้ท้าชิงมีใจฮึกเหิมมากขึ้นด้วยการสร้างทางเดินให้สามารถมองเห็นรางวัลได้ก่อนที่จะเล่นด่านสุดท้ายอีกด้วยผมอยากให้เกมตื่นเต้นขึ้นอีกด้วยการเพิ่มรางวัลอีกหนึ่งชิ้นคือเครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ฟรีผมอุตส่าห์เชียร์คู่นี้แต่น่าเสียดายมากเลยนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกัน ถ้าคุณสงสัยว่าคนที่ตกหลุมไปแล้วจะเป็นยังไงดูคู่นี้เลยนะครับ ไม่รอด ว้าวดูพ่อลูกคู่นี้สิรอดจากหลุมแรกได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ก็ยังโดนแรงระเบิดจากรถไฟอยู่ดีถือว่าโชคดีมากแล้วที่ไม่ได้ตกลงไปในหลุมทำให้คู่นี้ลุกขึ้นมาต่อสู้กันต่อ แต่ก็ยังโดนระเบิดอีกรอบนึงอยู่ดีทำให้พ่อลูกคู่นี้ออกจากทางเดินการแข่งขัน โอ้น่าสงสารแต่ก็ยังดีที่ไม่ได้ลงไปในหลุมนะครับว่าไหม ผู้ท้าชิงส่วนใหญ่ไม่ร่วงจากการชนของรถไฟแต่ร่วงจากแรงระเบิดของรถไฟมากกว่า มาดูหลุมที่สองกัน อุ้ยครอบครัวนี้เกือบตกหลุมแต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกว่าคือมีคนผ่านหลุมโชคชะตามาได้ถึงสองคนคนที่เหลือที่ยังไม่ได้ผ่านต้องเร่งตัวเองกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะระมัดระวังดีแล้วก็ต้องระมัดระวังให้ดีกว่านี้ความจริงใกล้ปรากฏแล้วครับว่าใครจะเป็นคนที่ได้รางวัลนี้ไปแต่อยู่ๆก็มีบางอย่างเกิดขึ้น ผมเผลอลบทางออก <laughs> แต่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทางเรามีภาพสโลว์ก่อนลบทาง ซึ่งทำให้ได้รู้ว่าผู้ชนะก็คือผู้หญิงเสื้อเหลืองคนนี้นี่เอง ยินดีด้วยนะครับคุณคือผู้ชนะที่ได้รางวัลนี้ไปและต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไป เย่ ส่วนคนที่ไม่ชนะนะครับทางเราก็จะทำการขังไว้ที่นี่เหมือนกันแต่ขังในรูปแบบอื่น มาต่อกับอีกหนึ่งรางวัลดีกว่า และสิ่งแวดล้อมที่ผมต้องการคือ ผมต้องการให้มีพื้นที่ที่มีความท้าทาย เพื่อให้คุ้มกับรางวัลสำหรับผู้ชนะ และตั้งชื่อว่าลานประลองลองเดินดู เริ่มเลย ว้าว บรรยากาศแบบนี้แหละที่ผมต้องการ เหมาะกับการท้าชิงรางวัล ไหนมาเช็คดูซิว่าผู้ท้าชิงจะมาจากไหนกัน มาจากไหนวะ ก่อนจะเข้ามาเราต้องตัวสะอาดก่อน หลังจากนั้นก็ทำตัวให้แห้ง ผมลองวางเครื่องเล่นหนึ่งเครื่อง แล้วทำการเปิด หลังจากนั้นทำการจ้างภารโรงมาหนึ่งคน แล้วก็พนักงานขายหนึ่งคน รปภหนึ่งคน ช่างซ่อมเครื่องเล่นหนึ่งคน และที่ขาดไม่ได้คือมาสคอตประจำสถานที่นี้ เอามาปล่อยสักหนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้าคน หก เจ็ด หนึ่งร้อย ทุกคนเห็นไหมครับว่าสถานที่นี้ดูไม่น่าเบื่ออีกต่อไป และผมได้ค้นพบว่ามาสคอตเกมนี้สามารถป้องกัน damage จากรถไฟเหาะได้ ผมเลยทำการสร้างรถไฟเหาะมาเยอะๆเลย เพื่อลองดูว่ามาสคอตจะสามารถป้องกันไม่ให้คนบาดเจ็บได้ไหม แต่ดูจากภาพรวมแล้วดูเหมือนมาสคอตจะป้องกันไม่ได้ขนาดนั้น เลยทำให้มีบางคนได้รับบาดเจ็บ มีหลายคนเลยที่หัวทิ่มหิมะ คราวนี้ผมทำการปรับปรุงสถานที่นี้โดยการเอารถไฟตรงข้างหน้าทางเข้าออกให้หมด แล้วทำการสร้างด่านสุดเร้าใจขึ้นมา คือด่านปริศนาท้าชน ถ้าหากมีคนโดนรถไฟกระแทกหรือระเบิดใส่ ก็จะตกลงไปในหลุมปริศนานี้ และถ้าหากมีใครสามารถผ่านไปได้เป็นคนแรกก็รับไปเลย กิน เค เอฟ ซี ฟรีตลอดชีวิต มันจะมีคนสงสัยนะครับว่าถ้าหากตกลงไปในหลุมจะเจอกับอะไร เลยไปถามมาสคอตที่นี่ดู มาดูกันว่ามาสคอตที่นี่จะตอบว่ายังไง และนี่คือกลุ่มคนที่เมื่อเห็นหนทางข้างหน้าก็ถึงกับต้องลังเลว่าจะไปต่อหรือกลับบ้านดี และเขาก็กลับกันแค่สองคน ผมจะเฉลยให้ดูว่าหลุมข้างล่างนั้นมีอะไร ด้วยการพาผู้ท้าชิงหนึ่งคนไปด้วยกันกับเรา ดูจากความสูงแล้วผมเชื่อว่าคนในเกมนี้เก่งมาก ไม่มีการกระดูกหัก ช้ำในหรือเป็นอะไรอื่นๆแน่นอน ใช่ไหม ข้างล่างนี้มีสถานที่อำนวยความสะดวกต่างๆ อาทิเช่น ร้านไอติม ร้านเฟรนช์ฟราย ถึงแม้จะร่วงลงมาไม่ได้กิน เค เอฟ ซี ฟรีตลอดชีวิต แต่ก็ได้กินของข้างในนี้ฟรีตลอดชีวิต แค่กลับขึ้นไปอีกไม่ได้ตลอดกาลแค่นั้นเอง ผมว่าคุ้มสุดๆ อยู่ข้างล่างนี่ปลอดภัยแน่นอน ถึงมันจะคอยมีรถไฟเหาะตกลงมาไม่หยุดก็ตาม ตัดภาพมาดูด้านบนนี่คือตัวอย่างของผู้ท้าชิงที่กำลังอำลาครอบครัวก่อนจะลงไปในหลุมนะครับ ขนาดเจ้าของ challenge ยังต้องมาดูกับตาว่าผู้ท้าชิง enjoy กับด่านหรือว่าของรางวัลไหม enjoy แน่นอน ผมขี้เกียจรอแล้วเอารถไฟให้เหลืออันเดียวพอ ใครรอดก็ไปกิน เค เอฟ ซี ได้เลย และในที่สุดก็มีสองคนนี้ครับที่มาไกลที่สุด ถ้าหากเขาไม่ติดตลกเล่นเครื่องเล่นเขาก็จะได้กิน เค เอฟ ซี ตลอดชีวิตไปเลยนะครับ แต่เหมือนว่าเขาจะติดตลกกันทุกคนเลย เลยทำให้ไม่มีใครไปร้าน เค เอฟ ซี เลยสักคนหนึ่ง ไม่อยากกิน เค เอฟ ซี ฟรีกันเหรอ แล้วอยู่คนที่มาท้าชิงก็ค่อยๆทยอยหายกันไปหมดทำให้ผมสงสัยว่าเขาหายไปไหนกัน ทั้งๆที่คนที่อยู่ที่นี่ก็มีตั้ง ห้าร้อยสิบสอง คน อ๋อ อยู่นี่เอง งั้นเอานี้แล้วกัน ผมทำการปิด challenge เพราะไหนๆก็ไม่มีใครมากิน เค เอฟ ซี ฟรีแล้ว ผมก็เลยทำการฝังคนในหลุมนี้ไว้ตลอดกาล พร้อมใส่น้ำด้วย เดี๋ยวมีคนมาเจอ และนี่คือบรรยากาศข้างล่างนะครับ เมื่อปิดหลุมแล้ว เขาดู happy ด้วยซ้ำ ไม่ต้องห่วงอะไรเลย ส่วนคนที่อยู่ข้างบนกลับบ้านไม่ได้ หรือกลับบ้านไม่ทัน หรือว่าเป็นพนักงานที่นี่นะครับ ก็สรุปสอง challenge หนึ่งร้อยล้านก็มีคนชนะเพียงแค่ผู้หญิงเสื้อเหลืองคนนี้คนเดียวเท่านั้น ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามดูผลงานใหม่ๆได้นะครับ ผมไปละ ฮู้